โอ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แม่งสมจริงยังไงเฮียกูไอจริงอะเนี่ย วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ ชื่อของเขาคือฮิวโก้
มึงเอาของไปไว้หน้าบ้านไม่ใช่ว่าไว้ตรงเออถนนเพราะบางทีของบักหาย
โอ้โดนดุเลย
โอ้ ว่ากูกูไม่เล่นแล้วไปละบ๊ายบาย
ปากกูบอกไว้เฉยเพราะมันเคยมีบั๊กของจมหายไปเลยไง
เอาเกลือมาด้วยดีกว่าวะ
สุ่มกาชา
มาทำอะไรอ่ะทำกับข้าววะ
อะไรของคุณ
เออ
คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรของคุณ คุณเล่นมุกอะไรปะ
เอาเกลือมาแล้ว
เดี๋ยวกูเอาดีด้วเรืองแสงก่อน
ยูโดก็ได้
โอ้ตายแล้วเพื่อนกูแต่ละคน <laughs> ดูเปิดแล้วนะยังไงยังไงยังไงก็
โยนใส่ถังขยะแม่ง
professional แล้วเนาะ
เออ professional อยู่แล้ว
Let's get it ไป
กูเอารีโมทแอร์ไปนะ
กู thermo กูไปกับไอฮิวอ่ะ
โวเทอร์โม
ไม่เอากูจะไปคนเดียวไม่ต้องมาเสือกไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอโอเค
อ่าได้ได้เฮ้ยเหี้ย thermo กู
มันคิดอยู่ว่า
bug อ่ะ
ทำไมเหรอ
โอ้โหเหี้ยน่ากลัวไอ้สัตว์
มัน ถือสักพักมันหายอ่ะเนี่ย thermo กูหายอ่ะกูคงต้องใช้ อี เอ็ม เอฟ อ่ะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวเก็บลูกบอล
เคหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เมื่อกี้เทอร์โมกูก็หายเหมือนกัน
อุ้ย
อุ้ยเพื่อนเพื่อน
ฮะ
กูเข้าประตูปุ๊บสามขีดเลยเพื่อน
ฮะ เดี๋ยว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 
เออได้ยินอยู่เฮ้ยห้องนี้เลยห้องนี้เลย
ฮิวไปไหนมา
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเจอเจอละ
อ๋อข้าง
เฮ้ยข้างหน้าแล้วนี่
ข้างหน้าโอเคเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้เนี่ย
โอ้
ข้างหน้าเลย
มันตรง
ตรงผ้าม่านเนี่ยตรงมุมเนี่ย
เฮ้ยทำไมว่าผีมันทำอะไรตรงผ้าม่านเอ้ยตรงนี้สองขีด อู้มันกินวงกว้างจัดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ตรงไหน
อืม
อ้าวแต่มันหายไปแล้วนะจับอุณหภูมิได้เท่าไหร่
เมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะยิ่งน่ากลัว
โอ้ มันจะไม่น่ากลัวไงมึงวิ่งไปคนเดียวโอ้ย
แล้วกูแบบกูกูเห็นลูกบอล
สามขีด
กูเห็นลูกบอลแล้วกูเก็บลูกบอลมาเลยเฮียกูไม่อยากมันกิ้งไอ้เฮีย
กูว่ามันไม่ได้อยู่ห้องนั้นอ่ะจีกูคิดว่าไม่ได้อยู่ห้องเนี้ย
กูเอากีตาร์ไปเล่นได้ไหม
ฮะ
กูว่าไม่ได้อยู่ห้องที่มึงวางกูคิดว่าไม่ได้อยู่ห้องที่มึงวาง
ห้องไหน อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่า
เชี่ยน่ากลัว
ห้องไหน
มันดังตรงนี้เนี่ยกูเดินมาสามสี่รอบก็ยังดังที่เดิม
ว่ะไม่ไหวละ
แม่งคือหน้า
เอองั้นก็เอาตรงนี้แล้วกัน
กูมาหน้าบ้านมันยังดังเลยสัตว์ <laughs> ไอเด็ก
ทำไมกู
โอเค
เหี้ย
ไม่ดังอ่ะ
ผมผมมึงมาโทโมเพื่อน
อ่ะตั้งไว้นี้แล้วกัน
Hello motherfucker
เยี่ยมเพื่อน
Are you real
โหจี้กู
Are you real man
อ๋อ
ผีมันซ่อนกล้องแล้วป่ะนี่
หายบั๊กยัง
เออหายแล้ว โอเค
โอเค
ว่าเอ้ยวางกล้องมุมนี้มุมนี้เหรอ มุมนี้ก็น่าจะโอเค
เดี๋ยวผมก็ไปเอากล้องอีกตัวแล้วกัน หรือว่าเอาทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
อะไรเนี่ยครับ professional ผีไม่แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเลย
กูต้องมาทำคอนเทนต์ละ
โอ้เอาว่ะสุดยอดครับพี่
เงียบฉี่เบาสาร โซเซตคอมพิวเตอร์ไม่ต้องใช้แล้ว
ไอฮิวมึงปิดไฟดิ ปิดไฟบ้านอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มัน
อุ้ย
มันปิดอยู่แล้วมันปิดแล้ว
ที่สามขีด
เฮ้ย สามขีดมันเด็กๆแล้วทำไมทำไม
สามขีดเข้าไป
โอ้
night vision มันโอ้บอลกิ้งว่ะบอลกิ้งว่ะเพื่อนเฟี้ยวเฟี้ยว
ไหนวะ
ก่อน
อุ้ยดูกูโยนตรงเนี้ยสามขีดเลยนะอ้าวไม่สามขีดละ
ไม่มี ghost orb อ่ะ เออไม่เป็นไรมันยังไม่ hunt เพื่อนเดี๋ยวไปกลัวเออจี้ ghost orb ghost orb มันสามารถเห็นเห็น
เฮ้ยทำไมมันเหมือน เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวกลัวมันเลิกใส่กูไอ้เหี้ยเฮ้ยกลัวใช่ไหม
อะไร
เฮ้ยขนลุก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งกูกูเย้ยแต่ได้ไม่
ไอจี้จี้ Ghost Orb
สี่ขีดแล้วสี่ขีดแล้ว
กล้าเลย
Ghost Orb มองมองผ่านมองมองผ่าน
ว่าว่า ก็รอด
GoPro ได้ปะ
มันก็มันสายไปมามึงต้องนั่งเฉยๆอ่ะไม่รู้ไม่เคยลองเหมือนกัน
ไอฮิวเข้าบ้านมาดิฮิวฮิวเข้าบ้านมาดิ
เชี่ย สติสติสติกูเหลือเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยห้าสิบได้อยู่โอเค
โอ้โห ไอ้ที่มันเลยใส่กูเออไอ้กูได้ยินอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยกูเทียนไปแล้วไม่สน
ถ้า ถ้าโดนฮันถ้าโดนฮันแล้วเอ๊ะถ้าโดนแห่ใส่แล้วรถเยอะๆนี่เป็น
เดี๋ยว
Phantom เปล่าวะ
มาเดี๋ยว
เชี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
ยกลัวว่ะ
ใช้สมัคร
ยังไม่มีใครหา fingerprint ใช่ไหมไปเดี๋ยวกูไปหา fingerprint นะ
กูไปสมัครสเต็กด้วย
เชี่ยกูกลัวว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยกูที่กูกลัวจริงไอ้สัสเออไอ้กูเฉยเลยไอ้กูโคตรเกลียด
เฮ้ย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 
ใครเอาเม็ดยาวางไว้ข้างนอก
กูไม่ไม่ใช่กูไอฮิวแน่นอนเข้ามามากับกูนี่มา
กู เพื่อนกู
อุ้ยเฮียตกใจเสียงเกม
กูก็กลัวเนอะ
เออกูมากับมึงเนี่ย กูจะมาส่องหาไม่ต้องเปิดไฟฉายนะ
เฮ้ยมันเขียนมันเขียน
เฮ้ยเขียนเหรอ
มันเขียนมันเขียนนี่ไงห้องนี้แหละ
โอเค โอเค let's get it ghost lighting
เชี่ยเลยใส่กู
มันมีมันมี freezing temperature ด้วยนะ
ห้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนต้นเกมอ่ะ
โคเพอะไรวะ
ตอนต้นเกมอ่ะ
ห้อง
หรือมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าจี้กูไม่รู้นะแต่กูหายใจเป็นควันตอนที่มึงก่อนที่พวกมึงจะ
ไม่แน่ใจ
smudge stick อะไรกันอีกอ่ะควันมันขึ้นปากกูอ่ะ
เหรอ
ใช่ชัวร์มากโคตรชัวร์
ไม่แน่ใจไอ้จุด
เอ่อ fingerprint ไม่มีครับ ไอจี้สมุดเขียน
เฮ้ยลบสิบเออ freezing freezing
เออใช่ไหมเออ
freezing แล้วก็เออสมุดเขียนโอเคโอเค
alright
demon เปล่าวะ
demon เหรอไม่มั้ง
เฮ้ย
freezing
ก็เนี่ยถ้าถ้าเท่า
ใช่เหรอ
freezing ghost writing
ที่ดูตอนนี้เท่าที่ดูไม่มี fingerprint นะ กูว่าไม่ใช่
นี่ไง demon กับ Yurei เลยอยู่สองตัวเนี่ย
กูว่าอยู่เลย demon มันต้อง
ไม่ต้องหา อี เอ็มเอฟ
เหี้ย
แล้ว
มันต้องเทพ
ถ้า Spirit Box Demon ถ้ามันต่อ Spirit Box กับ Demon ถ้ามันมีเอ่อ Ghost Orb นี่คือ Yurei
Ghost Orb เหรอวะ
นะ
Ghost Orb กับ Spirit Box ต้องมีอยู่สองอย่าง
ไอ้ฮิว
ไอ้เชี่ยลูกบอลนี่แม่ง
ไอ้ฮิว มึงลองเดิน
อะไร
ออกมาก่อนออกมาก่อน
แบบมึงลองมึงลองเดินแบบช้าๆในห้องดิเดี๋ยวกูจะเปิดกล้อง
อ๋อ เอาเอา
กูเดินยังไงเดินเดินช้าๆไอ้เหี้ยเดินไงวะ Hello Are you real man
นี่นี่ Spirit Box อยู่นี่
ฮะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยฮิวฮิวฮิวมึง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 
Spirit Box อยู่นี่เอาไปเปิด
ฮิวมึงหันไปตรงกล้องมุมมุมเนี่ยเนี่ยเออตรงไปตรงเอ้ยหันไปซ้ายซ้ายตรงไปตรงไป
เนี่ย
ซ้ายอีกซ้ายอีกหัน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 ไม่ต้องเดินโอ้โหมึงปิด flashlight กันดิไอสัตว์เออหันซ้ายซ้ายซ้าย อันนั้นขวาเพื่อนซ้าย
เหี้ยอะไร อ๋อ เออ
เออหันไปที่กล้องอ่ะลองลองดูที่กล้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เหมือนเห็น Ghost Orb เรามึงปิดไฟดิลองปิดไฟ
เออหย่อนทันมันทันมันทันมันทัน
เอาเอาเอา
รีบรีบขึ้น
เฮ้ย
เอาเอา
ชั้นสองโก้รีบขึ้นชั้นสองเร็ว
เพื่อน
เฮ้ยกูโดนล็อกอ่ะเฮ้ยทำไงอ่ะ
รีบขึ้นชั้นสองรีบขึ้นมันปิดรีบเร็วกูบอกให้รีบขึ้นชั้นสอง
เฮ้ย ฮะ
มันหนีไม่ได้เพื่อน
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้น
เฮ้ยเพื่อน
ขึ้นชั้นสอง
สองก่อนผีมาเร็ว
ไอ้เหี้ยทำไมกูโชคดีจังวะ
เฮ้ยกูหลัง หลังกูแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่สติโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่สติเลยยี่สิบสอง
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ผีขึ้นไปแล้วผีขึ้นไปแล้วขึ้นชั้นสองหา
ไอ้สัส ฮิว
ฮะ
ห้องไหนสักห้องแล้วก็ปิดประตูไปเลย
ฮิว เออนั่นแหละนั่นแหละปิดปิดปิดเลยปิดเลยปิดปิดไฟฉายด้วยฮิวปิดไฟฉายด้วยปิดไฟฉายด้วยเออเออรอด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 อยู่รอดอยู่
ไอ้เหี้ย เหี้ย กลัว
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมทำไมกูไม่เคยโดนหันในคลิปตัวเองเลยวะไอ้สัตว์
เหี้ยกลัวเลย ก็แกถามว่าไหนผีอะนี่แหละผี
เอ้าไอ้จี้มึงอยู่ตรงนี้ได้ไงไอ้จี้
น่ากลัวไม่ไหวสัส
ก็กูไม่ได้ออกไปไง
ไอ้เหี้ยจี้ไอ้เหี้ยมึงผีไม่ได้ไอ้สัตว์ อุ้ยทำไมมันหันนานจังวะ
น่าจะ demon แล้วล่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เชี่ยหันโคตร
มีปีมีคุย
เหี้ยกู
นานไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยเต็มเต็มกราฟอ่ะ
เต้นดิเหี้ย
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรมึงแล้วมึงรอดแล้วเออมันเลิกหันแล้ว
เอาแล้วเหรอ
<laughs> เลิกหันแล้ว
รอแล้วแล้วเดี๋ยวไปรับ
เออ
ลงมาได้ยัง
ออกมาได้แล้ว
ลงมาได้ลงมาได้แล้วรีบออกมาเลยเดี๋ยวกูรอข้างนอก
ลงไป
เออ เออกูอยากชอบ
เชี่ยกูยังกลัวยี่กับไฟฉายกับผีไปเหี้ย
เออไฟฉายกระพริบมาเป็นสัญญาณละไอ้เหี้ยอยู่สติเหลือเก้าไอ้สัตว์
รีบออกมารีบออกมา
เชี่ยกูเองยังน่ากลัวกูเลยถ่ายรูปไว้เย้ยเวร
เฮ้ยแต่ว่ามันหันนานมากเลยนะ
น่าจะ demon แหละ
มันหันแบบ
มีปีมีคุยอย่างนี้
อะไรเนี่ย
demon แล้ว
อ๋อกูไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมากูเอาอะไรมาเนี่ย
นี่คือซานไฟเออ
มึงอย่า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 ถ้าถ้าถ้ามันหันแล้วไม่ควรจะหันหลังกลับไปถ่ายไม่ใช่เหรอถ้าเป็นคนโดนหันอ่ะใช่ไหมจี
เหี้ย มันอย่าอย่าอะไรนะ
เออแต่กูควรกูน่าจะถ่ายรูปเมื่อกี้เสียดายจัง
กูกูเคยโดนหันแล้ว
อ๋อ
บางตัวถ้ามันวิ่งเร็วๆอ่ะ
กูพยายามจะ กูกูเคยโดนหันอ่ะแล้วกูพยายามเออกูเคยโดนหันแล้วก็หันหลังพยายามจะถ่ายรูปแม่งกูตายเลย
พยายามจะถ่ายรูปเหรอ เชี่ยน่ากลัวไอ้เหี้ยแบบโอ้โหแบบโอ้
<laughs>
โอ้ใจกูตุ้มตุ้มตุ้มเต่าแต๋วตุ้มตุ้มแต๋วแต๋วโอ้โหเหลือกา
ไอ้เหี้ย
เอากินยากินยาเนี่ย
เลยเหี้ยเลย
ไหน quest เราคืออะไรเนี่ย
นี่ไงยาไม่ขโมย
เอ้ยโหเมื่อกี้น่าเสียดายว่ะไม่มีไม่มีไม่มีไม้เขนไอ้สัตว์
ไปอ่ะ
โอ้ย
จะเข้าไปอีกไหมหรือว่า
ตก
เฮ้ยเราเข้าไปอีกดิเหี้ยกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไป ตลก เชี่ยน่ากลัวจริง
ไปเดี๋ยวรอบนี้ไปด้วยกันเลยไอ้ฮิวมึงแดกยาไปหมดเลยเหี้ยสติเหี้ยฮิวน่าสงสารจัด
ยื้อเดี๋ยวกูไปใหม่ไปใหม่ไอ้เหี้ย
มาไปด้วยกันไปด้วยกัน
ปิดไฟฉายปิดฉายปิดไฟฉายไปกูล่ะ
เอา กางเขนมีกี่อันกางเขนมีกี่อัน
น่าจะสองนะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่โอเคอยู่อันนี้อีกอันหนึ่งเอาเข้าไปแล้วไปวางไว้แล้วยืนเหยียบไว้อะ
มันยืนเหยียบได้สองคนได้ไหมจี
เฮ้ยมี
ได้ได้ได้หมดขอแค่ยืนเหยียบไว้
รอยเกลือ
นั่นแหละผีเหยียบ
โอ้ เจ้าผี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว spirit box เลย
อ่ะจะเอาไอ้เหี้ยโทษโทษโทษ
มาวางไว้ไหนดี
วางไว้ไหนก็ได้เพื่อน
วางไว้แล้วก็เหยียบไว้
วางไว้ไหนก็ได้ยังไงล่ะ
แล้วก็เหยียบไว้แล้วก็เหยียบไว้
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
เรา เราเราจะยั่วผีได้ยังไงวะ
Talk to me please.
โอเคยั่วอย่างนั้นแหละเพื่อน มาเพื่อน
Are you real man เฮ้ยหม้อหล่นไอ้สัตว์
Talk to me. Talk to me. Joseph.
อ้าวมันเล่นมึงแล้ว
Are you fucking human?
Joseph, are you here?
No
อ่ะเดี๋ยววางไว้พูดเลย
Fuck
Hello
you.
ร้องเพลงดิร้องเพลงดิจิ
วันเพ็ญอ่ะเดือนสิบสองทุย Hey man Joseph
Hunt please
ไอ้
Do you want to
Hunt
วายเว้ย
kill
me please I have a ไม้กางเขน
You wanna fight Joseph ฮะ
เออถ้าเป็นถ้าเป็น
ไป
demon อย่าพูดเยอะนะ anxiety ลดเยอะ
อ้าวเฮียหิวเรียบร้อย
ฮัลโหล
เฮียหิวเรียบร้อย
เฮ้ย sorry bro
Hey
ไปละ
hello
อ่าผมหลุด
hello
show up man
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วกูเห็นกูเห็นกูเห็นไอ้กูเห็น
อู้ อู้ อู้อู้เดินผ่านเลยไอ้สัตว์อู้อู้ไอ้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อู้อู้โอ้ยผ่านแล้วจบแล้วจบแล้วไม่ไม่ตาย
กูตายเหรอ ทำไมอ่ะ
ตายตาย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมฮิวตายอ่ะ
อ๋อมีก็เห็น
ไอ้เหี้ยกูโดนหลอก
นิวตาย ออกมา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 ไม่ออกมาถ่ายรูปผี
ไม่มันมีไม้กางเขนแล้วกูไม่ได้ถ่ายกูไม่ได้มีกล้องเอายี่อยู่กูแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตายเหรอ
เอา มันยืน มันยืนมันยืนตรงไม้กางเขนไหมเหรอ
เออฮิวตาย ไม่รู้อ่ะ
กูยืนตรงไม้กางเขนเลย
เราก็ยืนทำไมมันหันเองวะ มึงเหยียบไปเลยใช่ไหม
กูเหยียบเลยเอาไอ้เหี้ยแล้วคือ quest quest ไม่ติดด้วยไอ้สัตว์
เหยียบดิ
ไอ้เหี้ยอยู่ตายฟรี
เหี้ย ตอนนี้กูไม่มีวิญญาณกูตามพวกมาอยู่เนี่ย
แต่เราได้รูปภาพถ่าย
ไม่คือพวก
แต่ได้รูปถ่ายแล้ว
คือผี ผีอ่ะมันมันมันเดินมันเดินทะลุพวกกูไปสองรอบสามรอบเลย
เออแล้วมันก็เดินมาหากูเว้ยแล้วมันก็
มึงได้เดินหรือมึงได้ขยับหรือเปล่า
ขยับเหี้ยอะไรกูหันกล้องตามมันเฉยๆเชี่ยกูตาย
เอา อยู่อยู่ตายฟรีไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วผีแม่งไอ้เหี้ยโจเซฟแม่งถือขวานไอ้ห่าไอ้เหี้ยไอ้กูยังงงอยู่เลยกูตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
จี้เราไปกันเถอะจี้ เพื่อนเราได้เสียสละแล้ว
ฮะ
เพื่อนเราได้เสียสละแล้ว
ตอนนี้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอะไรเนี่ย Prevent the ghost from hunting with the อะไรเนี่ย
ไม้กางเขนไง
Crucifix
เดี๋ยว crucify มันทำไม่ได้อะทำไปแล้วเมื่อกี้แต่มันทำไม่ได้
Crucifix อ๋อ Crucifix
หรือว่ามันต้องเหยียบแค่
มันก็จะมีคน
Discover what
คนเดียว
มาหัน
type of
วะจี้หรือว่ามัน
บ่อยไง
ghost
ต้องเหยียบแค่คนเดียววะ
we are dealing with
เหยียบสองคนเหยียบสองคนไอ้เหยียบเหยียบมันทั้งสองนั่นแหละเหยียบให้หมดเลย
ไม่ ถือไม่ได้หรอถือไปชนแม่งไม่ได้หรอ
ไม่ก็คือหมาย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 ถึงว่า
ไม่รู้อ่ะคือยังไม่รู้ว่าใช้เป็นใช้ไง
หมายถึงว่าไม้กางเขนอ่ะเหยียบอันนึงอ่ะเหยียบได้กี่คน
สองคนสองเอ้มันเหยียบได้หมด
งั้นเราก็
ไปเราออกเลยเออมีคนตายแล้ว
ไว้อะไรเพื่อนเราเพื่อนเราได้จากไปอย่างสงบแล้ว
เอ
แล้วก็
ไอ้โก้ไม่ได้อ
๊ะ
ทิ้งศพเขาไว้ที่นี่
อก โก้ไม่ได้ออกของไว้ดิ
เชี่ยมันน่ากลัวจริง กูอยากไปดูศพตัวเองจัง
ลืมตอบผีนี่ demon เปล่า ตอบยัง
กูตอบแล้วตอบแล้ว
กูตอบ demon นะ
กูตายกูไม่ได้อะไรใช่ไหมไม่ได้เวลหรอ
ได้นิดหน่อย
เฮ้ยเกมแล้วมีคนปากดีมันบอกว่ามันอยากเล่นคนเดียวเพื่อนเกมนี้เราเล่นคนเดียวเลยไหวเปล่า
กระจอกไอ้เหี้ยผีแม่งกาก
อ่าได้ได้ท้าทายสัตว์เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
กระจอก
ก็อยากตายอีกรอบอะครับอะไรเงี้ย
โอเคได้โอ้นี่มันโหมดง่ายนี่หว่าห้านาทีสัตว์เอ้ยกูเวลน้อยสร้างห้องอันนี้ไม่ได้อ่ะมึงเอาเลย
<laughs> ที่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่า รู้จักยิมนาสติกอะกระดูกอ่อนนะฮะกระดูกอ่อนนี่มันกึบกึบอะเน่
ไอ้เหี้ยนั่นมันกระดูกไก่
อ๋อไอฮิวมึงเอาอันนี้ไปยังเนี่ย
อะไร
GoPro ใส่ GoPro ด้วย
ไปแล้วมันมีสี่อันกูไปหนึ่งอัน
อ๋อ อ๋อจัดไปเพื่อน จี้เปิดประตูดิเจอเปิดประตูให้เพื่อนเราดิ พนะท่าน
จะเข้าไปเลยเหรอ
อัญเชิญกูเลย
เออเข้าไปเลย
อัญเชิญกูเร็ว
เดี๋ยวกูจะมอนิเตอร์ช่วยมึงเองเพื่อนเข้าไป
โอ้โหเหี้ยบ้านไม้ด้วยเหี้ย
เฮ้ยบ้านไม้เนี่ยเขาเรียกคลาสสิกเพื่อน
โอ้ ย โอ้โหแอดแอดกูกูชอบเลยว่ะ
แอดแอดให้ร้องเพลงกันนะ
จับเวลาเอานะ
ทุย
เออ
แอดคาราบาว
มุกนี้กูเล่นบ่อยมากกูชอบมาแล้วครับจังหวะนี้ เราจะมาช่วยเพื่อนฮิวโก้ของเราฮะ
โอ้ โห
อุณหภูมิห้องไหนต่ำๆนะเพื่อนมึงเดินไล่หาเลยเพื่อนมึงไม่ต้องไล่
เพื่อนกูเห็นพวกมึงด้วยอ่ะ
เออมึงต้องเห็นอยู่แล้วพวกกูก็น่ารักเสมอเพื่อนทุกคนเป็นกำลังใจให้อยู่
เดี๋ยวว่ะ
อุณหภูมิเป็นไงเพื่อน มึงอย่ามัวตื่นเต้น
คงที่อยู่ครับ
อ๋อสุดยอดมากน้อง แล้วเปิด night vision หรือไม่เปิดดีวะอันไหนมันจะชัดกว่าก่อนนะจีว่าเปิด night vision น่าจะชัดกว่ามั้ง
ก็
ตับ
เหี้ยน่ากลัว
ไทยโก้ปิดไฟก็เปิด vision ชัดกว่า
เออโอ้โหปิดไฟแล้วเปิด night vision ไอ้เฮียฮิวกูจะเล่นยังไงอย่างนี้ก่อนไม่เปิดไฟฉายอะ <laughs> โอ้มาถึงห้องครัวแล้วนะครับ ฟาร์มเฮาส์จี้มทำอะไรกูจี้ ช่วงนี้เว็บเขาปิดนี่เราน่าจะขาดแล้วเนี่ยไปเลยไปเรื่อยๆเลยเพื่อนเวลาเดินอยู่เพื่อนเหลือสามนาทีเพื่อนชิวๆเวลาเหลือ
อืม
โอ้โหแล้วมีหลายห้องด้วยไอ้สัตว์
ๆโอ้มันก็หลายห้องทุก map อะเพื่อน
มันจะมีชั้นสองอีกนะ
เออมันจะมีชั้นสองมีห้องใต้หลังคาด้วยทีเด็ดเลยถ้ามึงเจออยู่ห้องใต้หลังคาทีเด็ดเลย <laughs> ถ้าเจอผีอยู่ชั้นแรกอะคือลาภอันประเสริฐไอ้เหี้ยไม่กลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเจอแบบผีแม่งอยู่ชั้นสองชั้นเหี้ยอะไรเงี้ยเหี้ยกูกลัว อันนั้นหลังบ้านเพื่อนหลังบ้านหลังบ้านเพื่อนหลังบ้านเพื่อน
sorry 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 ที่ห้องน้ำว่ะ
เออผีห้องน้ำ
อู้ล้างห้องน้ำบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยโสโครกจังวะชัดละ
ชัดเหรอ
ชั้นสองแน่เลยว่ะ
เฮ้ยไม่แน่แต่ชั้นหนึ่งมึงดูทุกทุกห้องแล้วแน่นะสำหรับคนเดียวนี่ก็คือก็เล่นมันหน่อยอะหาห้องนี่ตอนกูเล่นคนเดียวนี่คือหากันมันอะ
ใครมันเดินตามกูวะ
กูหลุดนะ
อ้าวไอ้เหี้ยจี้หลุดไอ้สัตว์
แอะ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  ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรของของเอ่อมันยังอยู่ใช่ไหมของของกูอ่ะ
น่าจะอยู่แหละ
เออ
เฮ้ยเหี้ยจี้บินไอ้สัตว์
เออโอเคโอเค
ชิบหายแล้วเหี้ยจี้มึงโดนผีหลอกปะเนี่ยมึงเจออาถรรพ์แล้ว
กูก็กลัวนะมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปกลัวกูกูช่วยยังหาอย่างห่วงเมื่อตอนเนี้ยเฮ้ยเวลายังเดินอยู่มันไม่ฆ่ามึง
น่ะเหรอ
เออเวลายังเดินอยู่
รู้ได้ไงวะ
อ้าวไอสัตว์ห้านาทีมันเข้าดาวไงมันไม่ฆ่ามึงเจอยังมึงยังไม่เจออีกเหรอ
โอ้ชิบหายยังอยู่ที่สิบสี่สิบห้าเลยอะเดี๋ยวเจอห้องใต้หลังคาเลย
โอ้กูก็น่าจะน่ากลัวอยู่ถ้าเจอท้องใต้หลังเฮ้ยกูอยู่เป็นเพื่อนมึงไงกูแบบว่าไม่ทอดทิ้งเพื่อน
โอ้กูมาชั้นบนแล้วนะ
โอ้โอ้ห้องนี้นี่ทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ยังไม่เจออีกเหรอ
เคยเล่นปะ
กูเคยมา
เฮ้ยทำไมไม่เจออ่ะ
กูกูเฮ้ยทำไมไม่เจออ่ะ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
เอาเอาผีแม่งล่อกูแล้วเอาเอา
โอ้ยอยู่ชั้นนี่เลยเย้ย
อ้าวใช่เหรอใช่เหรอ
เออซ้ำ
อ้าวโอเคโอเคเพื่อน้
โอ ย
นี่แหละความสนุกแล้วเพื่อนโอ้มึงเจอของดี <laughs> รับน้องรับน้อง
เย้ยมึงต้อนรับมึงอย่างนี้เลยวะไอ้สัส
มันมึงมึงเอากล้องไปวางเลยเอาแบบเวลาวางวางกล้องแบบว่าเน้นเน้นให้มันเห็นทั่วๆห้องอ่ะเรามีกล้องสามตัวเพื่อนเดี๋ยว
โอ้โหแล้วเขาดาวไอ้เหี้ยเขาดาวจนกูจะเจอผีแล้วไอ้ห่า
มันหมดแล้วมันหมดแล้วเพื่อนมึงมึงได้เจอแน่ถือถือของไปมึงกลัวมึงเอาของไปดองไว้ตรงนั้นเลยดีกว่ามึงถือหนังสือไปหนึ่งเล่มแล้วก็
โอ้ย
flashlight แล้วมึงก็เอากล้องขึ้นเลย เอาหนังสือ
เดี๋ยวพวกมึงเงียบดิ
ไม่มี
มันมีเสียงวิทยุอ่ะหรือว่าคุยคนคุยกันก็ไม่รู้
เฮ้ยเขาเขาเรียกว่าเขาแสดงอิทธิฤทธิ์บางอย่างนี่ไงเนี่ยมันมันออก
อ๋อ
action แล้วนิดนึงมึงถือหนังสือ แล้วก็กด Q
แล้วทำไมอ๋อ
กด Q กด Q ให้มือว่างแล้วก็ถือกล้องขึ้นไปเลย
กูถือไม่ได้อ่ะ
กด Q ให้มือว่างกด Q มึงทิ้งรีโมทแอร์เพื่อน
อ๋อ
ทิ้งรีโมทแอร์มือมึงเต็มเพื่อน มือมึงเต็มทิ้งรีโมทแอร์เยี่ยมมือว่างถือกล้อง let's go อ่าเยี่ยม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 
ไม่กลัวกูไม่กลัวมึงบอกมาดิไอ้เวรไอ้ผีหน้า
เออ เอ้ยผีเขายังไม่ทำอะไรเพื่อนเดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ย จอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะบอกเองว่าถ้าผีมันจะทำอะไรตอนไหน
เฮ้ยเหี้ยปิดไปแล้วไอ้เวรเอ้ย
ไอฮิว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 มึงมึงมึงเลื่อนเลื่อนสมุดไปข้างหน้าหน่อยดิ
โอ้โหกูแค่นี้กูกลัวกลัวอยู่แล้วอ่ะเพื่อนเอ้า
เอ้ยกูมอนิเตอร์กูช่วยมึง
ทำไมสมุดเป็นอย่างงี้วะ
กูช่วยมึง เฮ้ยโอ้โหฮิว กูเจอของดีแล้วว่ะ Ghost Orb
ทำไมวะ
Ghost Orb Ghost Orb เจอ Ghost Orb
กูซ้อมอ่ะจำไว้จำไว้
โอ้เย็ดเก้เพื่อนกูวางกล้องตัวเดียวมึงไม่ต้องเอากล้องละไม่ต้องเอากล้องละมึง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 ลงมาเอาวิทยุแล้วก็เอาไม้เขียนไปสักอันนึงอ่ะเผื่อไว้เผื่อไว้
กูต้องคุยกับผีเหรอ
<laughs> เฮ้ยอย่าไปกลัวมันเพื่อนเพื่อนเราเราเสร็จเราเราเราได้เบาะแสหนึ่งแล้วนะเว้ย
ผีชื่อเลยนะ
โดนัลด์ทอมสันน่ะเอาแต่สุดยอดชื่อผีเนี่ยกูชอบมากจริงๆ
โว้ยเปิดไฟได้ไหมวะชั้นล่างเนี่ยไอ้เหี้ย
กลัวมันผีมันดับได้อยู่ดีเพื่อน <laughs> เขาโอ้ยเขาเปิดไฟด้วยว่ะโอ้โหแสงจ้า
<laughs> กูกลัวไอ้เหี้ย
แสงจ้าอย่างกับซีนอน
ไม่เห็นเขียนเลยวะ
มึงมึงมึงวางมึงวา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 งไม้เขียนไว้เลยสักทีหนึ่งทิ้งไปเลยกูว่ามึงอ่ะ
โอ้โห
มึงมึงขยับ
กูต้องคุยแล้วเหรอเนี่ย
มึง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 ขยับหนังสืออ่ะไปสักตรงโต๊ะอ่ะมึงเห็นโต๊ะป่ะโต๊ะที่มันมีไหวางอ่ะเห็นปะ
โอ้โหเหี้ยกู
เฮ้ยอย่าไปกลัวมันไม่มีอะไรเพื่อน
เดี๋ยวมึงโดนโดน ไม่มีเกียอะไรสัตว์กูกลัวเนาะ Hey man Jonah Thompson Are you here? Give me a sign.
เฮ้ยมีกระป๋องตกว่ะมีกระป๋องตกแล้วอู้ เพื่อนมันเล่นระดับเจ็ดว่ะเพื่อนตอนเนี้ย
โอ้โหมึงดูนี่ดิดูในรูปดิเหี้ยกูรู้ขาคนไอ้เหี้ย
มึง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 เดินเดินรอบห้องเลยแล้วก็เปิดไมค์คุยไปเลย
แล้วกูจะหนียังไงล่ะไอ้เหี้ย
ไม้กางเขนไงมึงศรัทธาในไม้กางเขน
ที่กูได้ยินเสียงประตูปิดด้วย
เออช่างแม่งมึงมึงอย่าบ่นนี่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
Do you hear me?
ผีมันอาจจะโง่มึงพูดช้าๆดิ
Do you hear me? Show up man Show up.
เอ้ยเขาเหมือนจะไม่ว่ะเขาไม่หือไม่อือว่ะเพื่อนกูว่าช่างแม่งไม่ต้องคุยกับแม่งละ
Give me a sign.
ทีวิทยุเลยแล้วก็ไปเอาไอ้นี่มาเนตรสังสาระ
หัวเราะอะไรที่กูได้ยินนะเว้ย
<laughs>
ไอ้ตัวละครมึงอัพ perk วิ่งมาปะนี่ไอ้เหี้ย
เก้าองเก้าอี้พนงผนังสวิตช์ฟงสวิตช์ไฟเพื่อน
นี่ ไม่มีนะ เฮ้ย
มันจะเป็นสีเขียวนะ และเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่ะ
อืม
กูช่วยดูอยู่กูช่วยดูอยู่มึงหา
โอ้กูขึ้นรถแล้วกลับบ้านเลยได้ไหม
โอ้โหมึงก็เกินไป
ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไมไม่มีวะไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะมึงมึงลองเอาปืนยิงอุณหภูมิมันลองยิงใหม่ดิเหี้ยมันใช่ตรงนี้แน่ปะเนี่ย
ตรงนี้ไอ้เหี้ยลบสามอ่ะ
ยู วี แล้ว Ghost Orb แล้วเหลือเหี้ยอะไรอีกวะ Spirit Box ก็คุยแล้วไม่ได้สติมึงหมดแล้วด้วย
เอาแล้วไอ้เหี้ยมันหันกูแล้วเพื่อน
อะไร อ้า
เออ
อ้าวอ้าว
เออ
นี่ไงเพื่อนกูบอกแล้วมึงอย่าไปทักมันมึงอย่าไปทักมัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนมันอยู่ไหนอะ
ปิดไฟฉายปิดไฟฉายเพื่อนปิดไฟฉาย
แล้วทำไงต่ออะ ไอ้เหี้ยกูกลัว
หลบมุมหลบมุมหลบขอบเฮ้ยมันยังหันอยู่มันยังหันอยู่มันยังหันอยู่
ไอ้เหี้ยกูกลัวกลัว
อยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
กลัวแล้วกูกลัวแล้ว
เอาชิบหายแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูเดี๋ยวเปิด
กูไปแล้ว
night vision ดิ
เหี้ย
เพื่อนกูหลบขอบตู้ เฮ้ยแข็งใจไว้เพื่อนอีกนิดเดียวมันจะมันจะผ่านไปเพื่อน
กู
เฮ้ยเฮ้ยเลิกหันแล้วเลิกหันแล้ว
ใช่เหรอ
เอ๊ะ
เลิกคันแล้วเหรอ
เลิกหันแล้วไอ้สักกูจะโกงน้ำเหี้ยอะไร
โอ้ย ไอ้ห่าแล้วแม่งกวนตีนไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งเข้า
ไอ้ไอ้ฮิวมึงเอาปืนยิงอุณหภูมิมึงเอาไปวัดข้างบนใหม่แต่ Ghost Orb มันอยู่ข้างบนอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
Ghost Orb มันอยู่ข้างบนอะมันควรจะ มันมันก็ควรจะอยู่ข้างบนนั่นแหละถูกแล้วป่าวะปลอดให้อยู่
เนี่ยมันขึ้นสี่เนี่ย
เออไอ้เหี้ยทำไมวะไปเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนผมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนผมหน่อยดีกว่าวะผมรู้สึกว่าเพื่อนผมต้องการความช่วยเหลือผมเป็นเพื่อนที่ดีไงผมไม่ใช่พวกที่แบบว่าเอาแต่ดูเฉยๆใช่ป่ะผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ตรง เดี๋ยวกูเอา